อันนี้ชุดเพลาล้อหลังนะครับ ตอนนี้กำลังถอดน็อตฝาซิลนะครับ กำลังขันน็อตฝาซิล น็อตฝาซิลจะมี4ตัวนะครับรอบๆเพลาล้อนะครับ แล้วอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นฝั่งเฟือง3ตัว จะเอาเฟือง3ตัวออก ต้องเอากิ๊บล็อก แล้วก็ตัวกันคายนะครับ ตัวนี้ แล้วก็คลายน็อตออกถึงจะเอาชุดเฟือง3ตัวออกมาได้ เอาชุดเฟือง3ตัวออกมาได้ถึงจะเอา ตัวเพลาออกได้นะครับ นี่ออกมาแล้วกิ๊บล็อก เดี๋ยวหน้าแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยน ตัวนี้ แหวนกันคาย เป็นไงรูข้างในรูดไหมยังเหลี่ยมอยู่นะโอเคใช้ตัวเดิม อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเอา บล็อกยิงน็อตออกนะครับ เงี้ยน็อตออกมาแล้วนะครับ เฟือง3ตัวออกมาแล้ว เราก็จะเห็นลูกปืนตับในนะครับ แล้วก็จะมีแหวนซับ อ้าว เอ๊ะอย่างนี้มัน <laughs> มันออกง่ายจังมันหลวมเลย มันลืมมันยังไง เพลาออกมาแล้วนะครับ นี้ ตรงหน้าเพลาที่อยู่กับตินเป็นร่องนะครับ เป็นร่องชัดเจนเลย เดี๋ยวต้องกลึงดูนะครับ อันนี้คือฝาซิลนะครับ ซิลล้อหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยลูกปืน ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว ของตับตับนอกตับใน ตรงนี้แต่เราเอาตรงนี้มีปิ้นเอาปิ้นออกเพื่อจะเอาสลักออกนะครับก็จะเอาตัวตัดตัวออกมานะครับ สลักออกมาแล้วตัว เท่าที่จับดูยังดีอยู่นะครับเดี๋ยวล้างดูอีกที ที่เฟือง3ตัวจะมีปืนท่อนสูงมีปืนเม็ดเก็บข้างในนะครับ ออกมาดูเม็ดนี้นี่เป็นลูกปืนกงเหรอ เป็นลูกปืนกงนะครับ เดี๋ยวเราล้างดูนะครับ แหวนซับโอ้โหบางเจี๊ยบเลยเดี๋ยวเปลี่ยนแหวนซับนะครับ
ไม่รู้ว่า
โอ้โหแหวนเหลือบางเจี๊ยบเลย หน้าตรงนี้ตึกไหม โอ้โหฝั่งนี้ตึกเยอะเลย เห็นบ้างไม่รู้นะ ฝั่งนี้ตึกเยอะเลย นี่ตัวที่2เป็นไง ตัวปืนเดี๋ยวล้างดู ว้ายนี่ตัวปืนต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ นี่สลักตัวที่3อันนี้เป็นคลื่นนิดๆเดี๋ยวล้างดูอีกที ส่วนเฟือง ไม่บินเนาะ
บินด้านข้างได้ไหม
บินหน่อยใช่ไหม
บินด้านข้าง
แต่อุ๊ยลื่นลื่นลื่น มีบิ่น นิดๆนะครับนี่ ให้ดูชัดๆนี่บิ่น นี่บิ่น นะครับ บิ่นตัวเดียวมั้ง ตัวอื่นบิ่นนะ ตัวนี้ก็บิ่น บิ่นขอบ มันก็บิ่นทุกตัวเลยเนาะ ชุดกระโหลกของเฟืองสามตัวที่เมื่อกี้ให้ดูว่าเนี่ยแต่ เนี่ยที่มันเนี่ยเฟืองสามตัวจะอยู่ในนี้ใช่ไหมทีนี้เรามาดูตัวกระโหลก เห็นป่ะมันสึกเนี่ย มันสึกเป็นรอยอย่างนี้เลย อันนี้ก็ อันนี้นิดเดียวสึกน้อยแต่ฝั่งเนี้ย มันมีรอยออกมา เนี่ยออกทั้งสองฝั่งป่ะเนี่ยออกมาคาดว่ามันหลวมแบบนี้แหละมันสึกแบบนี้แหละเฟืองมันขยับได้ทีนี้เขาหาแหวนซับไม่ได้เขาก็เลย <laughs> ออกเลย